อุ้ย Red beer หนึ่ง honey beer หนึ่งค่ะ ถ้าฉันมีสองมือฉันก็ถือให้พร้อมกันสองมือแล้วค่ะ รับอะไรคะ ราเมนโคลา red beer เบียร์หมด แก้วหมด เพลงมันมากค่ะ อันนี้เพลงในเกมนะคะ ไอ้อันไหนวะ น้ำแข็งก็บางบาง เฮ้ย ไม่ใช่ ลำ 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 ลำนะคะ ลำ ลำเท่าไหร่นะ สอง ฉันยังจำไม่ได้นะ ขอใช้เวลาสักแป๊บ ฉันจะ ฉันจะเก่ง โค้กสี่ เพลงมันไปปะเนี่ย มะนาว ปักปึ๊บ หลอด ปักปึ๊บ ได้แล้วค่ะ rum and cola รับเลยดีคะ rum and cola รับเลยดีคะ เบียร์ต้นสน รับทราบ นะคะ รับอะไรดีคะ ได้เลยค่ะ ต้องเติมแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาวางนี่ก่อนนะ แล้วก็ มา โอ้ย ผิด อ่า ผิดทอน ผิดอัน ลำ ลำ อีกต้อง โอเค แล้วก็ โคลา มือไม่ถึง อืม มีไหมทางนี้ไม่มีนะคะ อ่า ฉันว่าแล้วเชีย ยานทิพย์ฉันดี Perfect A part ไปเลยค่ะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มนะคะ ยังมีเวลาขายอีกค่ะ แต่คนไม่ค่อยสั่งช็อตเนาะ รับอะไรดีคะ เบียร์ต้นสน อ่า ไปหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรแวบๆอะ God Butter <laughs> God Mother ทำไงวะ เออ ต้องใส่วอดก้าหนึ่งจุดห้า แล้วก็อัมเบรจู นี่ใช่ไหม อีกหนึ่งจุดห้าอย่างละครึ่งค่ะ ใครมานั่งตรงนี้นะ เห็นแต่พุง แล้วก็ ใครอยู่ไหน นี่ อ่ะ แล้วก็ เมนูยากๆเริ่มมาแล้วสิ มาวอดก้าหนึ่ง ออน อย่าไม่มาเอาไม่ได้แคมรี่ เพิ่มอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง โอเค pineapple ไม่ใช่เลมอน pineapple อีกหน่อยนึง โอเค เลมอน เลมอน แม่เปิบ หลอดมับ มับ รับไปค่ะ อะไรคะบลูฮาวาย โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ พาเปอร์ อันนี้อะไร โอ้ สด เดี๋ยว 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 งง เอานี้ก่อน เอาเบียร์ก่อน บุลโคต้องเขย่าไหม ไม่ต้องเขย่านะ มันคนเลย แล้วก็ช็อตนี้ก็คือวอดก้า ศูนย์จุดห้า ใส่ช็อตก่อน กาแฟ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ lime lemon lime นี่ป่ะ ไม่ใช่ lemon juice lemon lime ไหนวะ อ๋อ lemon lime soda อืม ช็อตได้แล้วค่ะ แล้วก็บลูฮาวายนะคะ ยังไม่ผสมค่ะ น้ำแข็งละลายแล้วค่ะ วอดก้าหนึ่งนะคะ บูรัสโก ฉันอยู่ที่ไหน โอเค เล มันคือน้ำอะไรวะ น้ำเลมอน หืม เขาใช้ ร่ม อ้าว ไม่ทันอีกแล้ว เออ มันกำลังจะสวยแล้วค่ะ เอาใหม่ และไอ้ตรงนี้ที่ฉันทำแล้วจะทำไงฮะ พอให้เอาร่มวางใช่ไหม ปึ๊บ แล้วก็จะพร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟใช้หลอดปะวะ ไม่มั้ง อ่ะ อันนี้คือน้ำบูรัสโกนะคะ สำหรับคนสั่ง ไม่ใช่บูราโก อะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ อะไร อะไรลาโก้ลาโก้น่ะ ฉันจำลืมแล้ว ไปเราไปเก็บขยะกันดีกว่า อ้าวทำไมตู้ เอ ที เอ็ม พังอ่ะ เออใครมากดพังนะ แล้วฉันว่าฉันรำคาญเสียงเพลงแล้วค่ะ อันนี้คือเสียงเพลงในเล้าเลย อ่ะเอาอันนี้ ว่ามันสบายที่สุดแล้วมั้ง อันนี้ก็คือเลเวลเหรอเราขึ้นมาสี่สิบ สามารถอัปเกรดได้หรือยังยังสี่ร้อยเก้าสิบแปดนะคะ ห้าโมงเย็นละป่าทำงานต่อ โอ้พนักงานรอลูกค้ารอสองแล้วค่ะ ดาร์กเบียร์ กับเบียร์ต้นสน เราจะชิวๆค่ะ มีใครใส่บูรัสโก้ไหมคะน้ำแข็งละลายแล้วค่ะ มาละ เลส กรุ๊ปวอดก้าหนึ่ง แคมเบอรี่ สาม แล้วก็ สับปะรดสอง เลมอน อืม ได้แล้วค่ะ รับอะไรดีคะ กอดมาเถอะ กอดมาเธอใส่ วอดก้าหนึ่งจุดห้าแล้วก็ ทอมาโต้หนึ่งจุดห้าโอเค อืมยังไม่พอได้แล้วค่ะ เกตบรี อืมมีลูกค้าอยู่ทางนั้นนะคะ ราเมนโคค่ะ ลำใส่เท่าไหร่นะสอง หกสี่ รับเลยคะเรดเบียร์ได้ค่ะ ไม่กดเองเลยเหรอคะมืออะอยู่ใกล้ๆเนี่ยเอื้อมมากดซะ แก้วเขาลองให้แล้ว <laughs> อ่าคนนี้อ่ะ อ๋อ คนนี้มาใหม่ วายขาว รับเลยดีคะ rum and Coke ได้ค่ะ ขายดีเด้อเมนูเนี้ย มันอร่อยนะ โค้กกินกับอะไรก็อร่อย <laughs> อ่า นี่เห็นไหมถ้ามาบ่อยๆอ่ะฉันจะพอจะจำได้ว่าทำยังไงอ่ะ แต่ถ้ามาแบบพิลึกพิลึกโดดขึ้นมาอันเดียวเนี่ยคือเออเหมือนกันนะ อืม ได้แล้วค่ะ ทางนี้มีคนไหม อ่า นี่ มีทางนี้ ที่อันนี้อีกแกเนี่ย อันนี้ยังจำไม่ได้ ใช้ ราวอดก้าหนึ่ง แครนเบอรี่สาม น้ำสับปะรดสองเห็นปะ อืม อืม หยดให้อีกหยดหนึ่ง รับอะไรดีคะ แบ็ครัสเซีย รัสเซียนี่ก็ใส่ วอดก้าสอง coffee หนึ่ง แล้วคนแก้วด้วย เอ้ย คนช้อนด้วย แก้วหมดแล้วเนี่ย อะไรดีคะ red wine ไวน์แดง เบียร์ Black Russian น่าจะมีแบบซื้อสต็อกของเองเนาะ มันจะมีการแบบบริหารเพิ่มมาผิดแก้ว ไม่ให้ แค่นี้ เกือบยื่นให้ผิดคนแล้วไหมล่ะ รับอะไรดีคะ โอเค วอดก้าหนึ่งจุดห้า เฮ้ย ไม่ใช่ ศูนย์จุดเจ็ด เกินนะเนี่ย กับ coffee ศูนย์จุดห้า รับอะไรคะ อ้าว ซูเปอร์เหรอ ขอโทษ วางผิด ชีวิตเปลี่ยน